สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนาเรื่องการปัดกวาดเท็ดถู สวัสดีคะ่ะอุบาสิกาแก้วผู้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาทุกท่านคะ่ะอุบาสิกาแก้วทุกท่านคะเนื่องจากสภาพแวดล้อมรอบตัวเรานั้นนะคะมีผลกระทบโดยตรงต่อความเป็นอยู่ของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาพจิตใจคะ่ะดังนั้นนอกจากที่เราจะต้องจัดเก็บสิ่งของต่างๆให้เป็นระเบียบแล้วก็ยังจะต้องหมั่นดูแลรักษาแล้วก็ทําความสะอาดอยู่เสมอๆด้วยนะคะซึ่งก็จะทําให้สถานที่นั้นๆเป็นที่ที่น่าอยู่เทวดาลงรักษาแล้วก็ทําให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่สถานที่นั้นๆด้วยคะ่ะ เมื่อพูดถึงการทําความสะอาดนะครับปัดกวาดเช็ดถูหลายท่านอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเองปกติก็ทํากันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะแต่ว่าแท้ที่จริงแล้วการปัดกวาดเช็ดถูซึ่งดูเหมือนจะเป็นเรื่องพื้นๆน,นะคะแต่กลับมีความลึกซึ้งแล้วก็มีหลักการมีสาระที่น่าทึ่งแอบแฝงอยู่มากมายทีเดียวค่ะซึ่งผู้ที่รู้แล้วก็นํามาบอกสอนแก่พวกเราทั้งหลายนั้นก็คือคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารยร์คนนกยูงผู้ให้กหําเนิดวัดพระธรรมกายค่ะ ส่วนการปัดกวาดเช็ดถูที่คุณยายอาจารย์ท่านได้สอนมานั้นจะมีหลักการและก็ขั้นตอนอย่างไรนั้นนะคะมีความละเอียดลึกซึ้งแค่ไหนแล้วก็จะเกิดประโยชน์อะไรกับเราบ้างเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะการปัดกวาดเช็ดถูการปัดกวาดเช็ดถูนั้นมีหลักการที่สำคัญคือ 1. ทําทำความสะอาดจากบนลงล่าง2 ทำความสะอาดจากพื้นที่ยากไปพื้นที่ง่าย 3. กวาดถูไปในทิศทางเดียวกัน 4. เลือกอุปกรณ์กวาดและถูให้เหมาะสมกับงานและพื้นผิววัสดุการทําความสะอาดห้องและอาคารทั่วไปมีวิธีการง่ายๆคือเริ่มจากการขจัดฝุ่นผงหยาบๆเช่นหยักใยด้วยการปัดจากเพดานไล่ลงมาตามผนัง จนถึงเครื่องเรือนต่างๆแล้วกวาดเอาฝุ่นผงใหญ่ๆเหล่านั้นที่ตกอยู่บริเวณพื้นห้องออกไปหลังจากนั้นขจัดฝุ่นผงละเอียดละเอียดด้วยการเช็ดทำความสะอาดเครื่องเรือนต่างๆและตามด้วยการถูพื้นห้องจนไม่มีฝุ่นผงเหลืออยู่เลยการปัดมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ 1. ไม่ขวาดอยากใยสอ 2. ไม่ปัดขนไก่ เริ่มจากการใช้ไม้กวดาดหยักใยปัดหยักใยห,หรือฝุ่นผงจากบนเพดานและมุมห้องลงมาก่อนจากนั้นใช้ไม้ปัดขนไก่ปัดไปในทิศทางเดียวกันจากบนลงล่างโดยการกดลากถูกเบาๆและต้องดูทิศทางลมให้ปัดไปในทิศทางเดียวกันกับลมเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ฝุ่นฟุ้งกระจายกลับมาหาตัวเรา การกวาดมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ 1. ไม้กวาดดอกหญ้า 2. ที่ตักผงเลือกใช้ไม้กวาดดอกหญ้าที่มีขนาดพอดีกับฝ่ามือและมีความยาวที่เหมาะสมกับส่วนสูงของเราโดยกวาดจากซอกมุมออกมาก่อนและกวาดไปในทิศทางเดียวกันสามารถใช้ไม้กวาดกวาดได้ทั้งสองมือ ก็จะทําให้เกิดความสมดุลของร่างกายในขณะกวาดและยังทําให้กวาดเสร็จได้เร็วขึ้นอีกด้วยที่สําคัญจะต้องไม่กวาดย้อนทิศท,ทางลมวิธีการจับไม่กวาดให้จับบริเวณปลายด้ามใช้นิ้วชี้บังคับทิศท,ทางขณะกวาดให้ออกแรงกดพอประมาณกวาดไปข้างหน้าไม่ตวัดปลายไม็กวาดสูงจากพื้นเกินหนึ่งฝ่ามือ เพื่อไม่ให้ฝุ่นฟุ้งกระจายควรมีการปักฝุ่นเป็นระยะระยะและในขณะกวาดไม่ควรให้หลังงอเพราะจะทำให้เสียทั้งสุขภาพและบุคลิกภาพการเช็ดมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ 1. ผ้าเช็ดทำความสะอาด 2. ถังน้ำการเช็ดทำความสะอาดเครื่องเรือนต่างๆจะใช้หลักการเดียวกันคือ ต้องเลือกใช้ชนิดผ้าให้เหมาะสมกับงานเช่นผ้าถูกพื้นก็ควรใช้ถูกพื้นเท่านั้นไม่ควรนำมาเช็ดโต๊ะตู้เตียงและสิ่งพ้องอื่นๆเพราะเป็นผ้าที่ใช้เช็ดพื้นผิวที่มีความสกปร,ปรกมากอาจจะมีเม็ดทรายหรือเศษวัสดุที่มีคมฝังอยู่ในเนื้อผ้าหากนำมาเช็ดพื้นผิวเครื่องเรือนก็จะทำให้เกิดรอยขีดข่วนขึ้นได้การเช็ด เริ่มจากการใช้ผ้าขนูนชุบน้ำแล้วบิดผ้าให้หมาดจากนั้นพับผ้าให้เป็นสี่เหลี่ยมขนาดพอดีกับฝ่ามือนำมาเช็ดบริเวณพื้นโตะด้านบนก่อนโดยเช็ดไปในทิศทางเดียวกันจากนั้นให้เช็ดไปตามลำดับจากบนลงล่างและเช็ดในซอกมุมต่างๆให้ทั่วโต๊ะหากเป็นโต๊ะไม้ก็ให้ถูไปตามลายไม้ เพื่อป้องกันอันตรายจากเสี้ยนไม้เมื่อผ้าสกรปรกให้กลับหน้าผ้าเอาด้านที่สะอาดออกด้านนอกแล้วทำการเช็ดต่อไปและจะต้องหมั่นซักผ้าบ่อยๆส่วนการเช็ดวัสดุอื่นๆก็ให้ทำในลักษณะเดียวกันการถูมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ 1. ไม้ถูพื้น 2. ผ้าถูพื้น 3. ถังน้ำ เริ่มด้วยการบิดผ้าให้หมาดค่อนไปทางแห้งแล้วพับผ้าให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดพอดีกับไม้ถูวางผ้ากับพื้นแล้วนำไม้ถูมาวางลงบนผ้าแล้วพับผ้ามาพาดบนไม้ถูส่วนการถูนั้นให้ถูไปตามแนวยาวของแผ่นกระดานหรือลายของคื้นขณะถูให้มันกลับหน้าผ้าบ่อย และเมื่อกลับจนทั่วทุกด้านแล้วให้ซักผ้าก่อนแล้วจึงนำไปถูอีกครั้งก็จะทำให้พื้นสะอาดหมดจดไม่เป็นคราบตกค้างการเก็บรักษาอุปกรณ์ 1>, 1. ไม่กวาดยาหยักย่ยให้ดึงเอาเศษหยักย่ยทิ้งและข้อฝุ่นออก 2. ไม่ปัดผลไก่และไม่กวาดดอกหญ้าให้เขาะเอาฝุ่นออก 3. ไม้ถูพื้น ให้ล้างทำความสะอาดเช็ดให้แห้งเมื่อทำความสะอาดแล้วก็ให้นำไปเก็บไว้ในที่ที่ไม่เปียกชื้นไม่โดนฝนหรือน้ำค้างโดยตั้งให้ปลายชี้ขึ้นเพื่อไม่ให้ดอกหญ้าพับงอหรือจะแขวนไว้ก็ได้ 4. ผ้าทุกชิ้นให้นำไปซักให้สะอาดและแยกตามชนิดผ้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อย อาน,นิสงส์งของการทำความสะอาดมีดังนี้ 1. เกิดอุปนิสัยรักความสะอาดส่งผลให้อยากรักษากายวาจาใจให้สะอาดด้วย 2. มีผิวพรรณวันนะและจิตใจเบิกบานผ่องใสเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาเพราะใจต่อเกี่ยวอยู่กับความใสความสะอาดทำให้เป็นคนละเอียดรอบคอบประณีตช่างสังเกต รู้จักวางแผนงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอน 3. เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย 4. มีใจที่ละเอียดอ่อนเป็นสมาธิได้ง่ายยังผลให้ใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายได้เร็วทำให้เข้าถึงธรรมได้ง่าย เห็นไหมคะว่าเรื่องที่ดูพื้นพื้นนะคะแต่ด้วยภูมิปัญญาอัชาญชันฉลาดของคุณยายอาจารย์ประกอบกับความเอาใจใส่มันสังเกตมีการพัฒนาอยู่เสมอแล้วก็รู้จักจับแง่คิดของสิ่งเหล่านั้นนะคะท่านจึงสามารถถ่ายทอดออกมาจากคําสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเป็นบทฝึกวัฒนธรร,รมของชาวพุทธทําให้การปัดกวาดเช็ดถูที่คนทั่วไปเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดานี้นะคะสามารถใช้ฝึกความเป็นทีมการทํางานอย่างมีขั้นตอนความประหยัด การรู้จักสังเกตการรู้จักประมาณความประณีตละเอียดรอบคอบการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ยังฝึกในเรื่องอื่นๆได้อีกมากมายค่ะ ดังนั้นนะคะเรามาร่วมกันฝึกฝนเพื่อปลูกฝังวัฒนธรรมอันดีงามด้วยการปัดกวาดเช็ดถูที่อยู่อาศัยตลอดจนวัดวาอารามของเราให้มีความสะอาดเรียบร้อยโดยปฏิบัติตามคําสอนของคุณยายอาจาร,รย์มหารัตนอุบาสิกาจรรันทร์ขนนกยูงผู้เป็นต้นแบบของอุบาสิกาแก้วทุกๆท,ท่านกันนะคะก็ขอกราบอนุโมทนาบุญมากับอุบาสิกาแก้วทุกทกท่านมาในโอกาสนี้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ